สวัสดีครับวันนี้จะมา วางกับดักหอยกันนะครับ มาไปดูกันดีกว่า วิธีง่ายๆนะครับ สักพักครับขอดูที่ก่อน เดี๋ยวลองไปดูกับดักเก่าที่ผมวางไว้ก่อนดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า อุปกรณ์นะครับจะใช้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ท่าน เดี๋ยวผมวางหอยง่ายๆครับ โอ้ได้เยอะแน่นอน
เอาขึ้นมาก่อน ก็ได้หลาย ชนิดเลย ทั้งหอยตูดแหลม
เอานะครับไว้ตรงนี้นะพี่
ขมหอยโข่ง
เดี๋ยวดูนะครับ ชนิดแรกก็ รู้จักกันนะน่าจะรู้จักกันนะหอยขม
หอยขม
หอยตูดแหลม หอยขมหอยตูดแหลมครับน่าจะเยอะเดี๋ยวผมจะลองแยกให้ดูนะครับว่า
อันนี้ก็หอยโข่ง
หอยเชอรี่ เดี๋ยวลองแยกก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เร็วแยกบีมแยก
ยากครับ ยิบแรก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 
ไม่หมดอีกเยอะ ตามพื้นเนี่ยร่วงเฮ้ย
ปูครับปู
ไหน
นี่ก็ปูตัวเล็ก
มีลูกปูด้วยนะครับเนี่ย ผมจะจับไปดูนะครับ
เป็นว่าเป็น
นี่นะครับลูกปู ถ้าให้ดีบางทีมันก็จะได้ลูกปูมานะครับ หนีไม่เจ็บเพราะผมยังโดน นี่ครับลูกปู ลูกปูเดี๋ยวจะปล่อยมันนะครับ ลูกปูจะปล่อยนะครับปล่อยมันโตนะครับ เดี๋ยวเขา เราไปแยกหอยต่อดีกว่า ผมจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับอย่างที่เคยบอก
เขาทำไม่เป็นนะครับ
อุ้ย มี น่าจะหมดแล้วนะครับ
ก็คือต้นกล้วยธรรมดา
กิ่งต้นกล้วยธรรมดาครับแล้วแต่ครับ
มันกับดักก็ได้นะ
ผมจะไปวางไว้ที่เดิมนะครับเผื่อมันจะได้
หอยที่ได้ครับ
นะครับดูวิธี การวางง่ายๆนะครับ
โยนเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว
โยน อะไร
มันมีหอยอยู่
ไหนอะ
เมื่อกี้ยังมีหอยอยู่นะออกไม่หมด มือใหม่ครับ เราต้องดึงเบาๆค่อยๆนะ มันจะหลุดเอา อยู่ไหนอะ น่าจะหลุดไปแล้วล่ะ
หลุดไปแล้วนะครับก็ เพื่อประสบความสำเร็จนะครับค่อยๆวางก็ได้ครับติดทัน สบายใจนะครับ
นี่ก็คือ เหมือนหอย
อันนี้คือ ซากหอยไอ้นี่ครับหอยทากครับ หอยทากตัวใหญ่ผมจำไม่ได้พันธุ์อะไรเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่า
นี่ก็คือ
ว่าสำหรับของเรา
มะม่วง ทำได้
นี่ครับ สดๆเลยครับเนี่ย สดๆสดๆที่ได้เยอะก็น่าจะเป็นหอยตูดแหลมนะครับไม่รู้ว่า ทางนั้นเขาเรียกว่าอะไรทางบ้านท่านเขาเรียกว่าอะไรกันแต่ผมเรียกว่า หอยตูดแหลมนะครับ นี่คือ ลูกหอยขมนะครับเห็นไหมครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ
อาจจะเล็กนิดนึง
ลองไปหานะครับจะเจอ นะครับคือลูกมัน เดี๋ยวผมจะปล่อยแล้วนะครับ ช่วยปล่อยบีม โกยขึ้นมาโกยใส่มือ
ก็จะเอาไปปล่อย
เดี๋ยวจะไปปล่อยนะครับ
อ๋อ ไอ้หยิบไปหน่อย ครับไปปล่อยกัน
นี่ครับ นี่คือสภาพหอย ที่เราได้มานะครับ
หอยที่ได้เมื่อกี้นะครับ
นะครับ
เราก็จะปล่อย
โยนลงไปแล้วครับ
ไปสู่ธรรมชาตินะ ออกมาแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวขอเดินลงน้ำไปเองถ้ามันติดนะครับ แล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวิธีการวางกับดักหอยหรือทำอะไร หรือหาหอยกระจอกกระจอกของเด็กแถวนี้นะครับ ผมครับ